สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพระเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนไพลินสตาร์ล้อมเพชรค่ะ เม็ดไพลินนะคะ เป็นการเจียหลังเบี้ย เม็ดใหญ่ประมาณ 1 กะรัตนะคะ สวยงาม ประดับเพชรล้อมรอบนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ค่ะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดอยู่ที่ 0.84 กะรัตนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 7.29 กรัม ไซส์แหวน 52 ขนาดหน้ากว้าง 1.5 คูณ 1.0 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 36,950 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำเพชรเป็นน้ำระดับประมาณ 9798 สวยขาวใสเล่นไฟทุกเม็ด ตัวเรือนทองคำทองคำหนาแข็งแรง เป็นทองคำขาวนะคะ ไม่มีตำหนิ วงนี้สามารถปรับไซส์ได้ คุณลูกค้าสามารถสวมใส่ออกงานแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆ วงนี้ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงนี้ก็เป็นแหวนไพลินสตาร์ล้อมเพชรเช่นเดียวกันค่ะ เนื้อไพลินไม่ได้เป็นสีใสนะคะ แต่เป็นสีเหมือนน้ำทะเลค่ะ แล้วก็มีความนวลความอ่อนนุ่มนะคะ แบบนี้เม็ดใหญ่เจียหลังเบี้ยนะคะ ประดับเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดอยู่ที่1กะรัต22 ตัง เพชรทั้งหมด 40 เม็ด ไซส์แหวน 53 ขนาดหน้ากว้าง 1.0 คูณ 2.0 เซนติเมตร ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 7.53 กรัม วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 54,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้ประดับเพชรล้อมรอบ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำขาวสวยใสเล่นไฟมากเลย แล้วก็มีเพชรบ่าข้างสองข้างแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำหนาแข็งแรง สามารถปรับไซส์ได้ วงนี้ลูกค้าสามารถใส่ออกงานได้แบบนี้เลย งดงามมากๆ เม็ดไพลินเม็ดใหญ่สีสวยค่ะ วงนี้ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติม สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนไพลินสยามไพลินดิบค่ะไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆเลยนะคะประดับเพชรทั้งหมด2ชั้นเป็นเพชรเกสรทั้งหมดน้ำเพชรระดับประมาณ 9798 น้ำหนักเพชรคือ1กะรัตค่ะหรือ100ตังค์ประดับเพชรทั้งหมด40เม็ดส่วนตัวเรือนเป็นทองปาหะเป็นทองขาวโบราณน้ำหนักอยู่ที่ 5.6 กรัมไซส์แหวนคือ60หน้ากว้าง 1.7 คูณ 2.0 เซนติเมตรวันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อให้ลูกค้าเอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นค่ะวงนี้นะคะประดับเพชรทั้งหมด2ชั้นสวยงามมากๆค่ะส่วนตัวเรือนนะคะไม่มีตำหนิค่ะแข็งแรงหนาสามารถปรับไซส์ได้เม็ดไพลินเนื้อสีสวยมากๆเลยนะคะเป็นแบบนี้เลยเวลาสวมใส่ออกงานนะคะโดดเด่นมากๆค่ะเพราะว่าวงนี้พิเศษอย่างที่บอกนะคะเป็นเพชร2ชั้นยิ่งส่งเสริมให้ตัวไพลินเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยค่ะวงนี้ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะสามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะวงนี้เป็นแหวนไพลินสยามเผาเก่า วงนี้เนื้อไพลินสีใสสวยเนื้อไพลินนะคะเป็นเนื้อใสสีน้ำเงินเข้มสวยมากๆค่ะประดับเพชรทั้งหมด3ชั้นมีเพชร2ชนิดน้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดอยู่ที่1กะรัต22ตังค่ะตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 4.96 กรัมไซส์แหวนคือ 52 หน้ากว้าง 2.0 คูณ 2.3 เซนติเมตรวันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 52,950 บาทเท่านั้นค่ะวงนี้ประดับเพชรทั้งหมด3ชั้นมีเพชร2ชนิดนะคะเพชรแถวบนกับแถวล่างเป็นเพชรเม็ดกลมค่ะส่วนแถวกลางจะเป็นเพชรบาเกตนะคะยิ่งส่งเสริมให้ตัวเพชรเนี่ยมีความเล่นไฟโดดเด่นมากๆเลยตัวเรือนทองคำทองหนาแข็งแรงไม่มีตำหนินะคะวงนี้เวลาสวมใส่ออกงานจะดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นเพชรที่หน้าใหญ่แล้วก็เม็ดไพลินประมาณขนาด2กะรัตเลยนะคะงดงามมากๆวงนี้ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติมสามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ ส่วนวงนี้นะคะจะเป็นแหวนไพลินผู้ชายหน้าใหญ่ ประดับเพชรเกสรล้อมรอบ เพชรทั้งหมด 28 เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ 0.84 กะรัต ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 11.2 กรัม ไซส์แหวน 61 หน้ากว้าง 1.5 คูณ 2.0 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 48,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้หลุดมาพร้อมกับใบเซอร์ IGL นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวไพลินนะคะ เนื้อสีสวย แล้วก็มีสีน้ำเงินเข้มนะคะ งดงามมากๆ แล้วก็เพชรนะคะ ล้อมรอบเป็นเพชรเกสร น้ำขาวสวยใสเล่นไฟ ตัวเรือนมีการสลักลวดลายทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ส่งเสริมให้ตัวเรือนโดดเด่นมาก ทองหนาแข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้ วงนี้ก็ไม่มีตำหนิค่ะ คุณผู้ชายสามารถไปสวมใส่ได้ ถ้าใหญ่ไปสามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะ วงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้น ลูกค้าท่านใดชอบสามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะ วงนี้เป็นแหวนไพลินสยามเผาเก่า ประดับเพชรเกสรเป็นเพชรสมัยใหม่เต็มหน้าเรือนแบบนี้ น้ำหนักเพชรคือ 0.34 กะรัต ประดับเพชรทั้งหมด 44 เม็ด ตัวเรือนทองคำเป็นทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 4.45 กรัม ไซส์แหวน 49 หน้ากว้าง 1.7 คูณ 2.0 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะสามารถสวมใส่ออกงานได้เลย เพราะว่าใหญ่เต็มหน้านิ้ว ไพลินเม็ดใหญ่ตรงกลางนะคะ ขนาดประมาณ 1 กะรัตค่ะ เจียหลังเบี้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวเรือนทองก็หนาแข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้ เวลาสวมใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลย วงนี้ถ้ารู้สึกไซส์เล็กไปสามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะ น้ำเพชรก็ขาวสวยใสเล่นไฟ ท่านใดชอบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนไพลินสยามเผาเก่าค่ะ เม็ดไพลินเนื้อใสสวย แล้วก็เจียระไนหน้าเม็ดนะคะ ประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ 0.85 กะรัต เพชรทั้งหมด 22 เม็ด ตัวเรือนทองคำ 75% ทองคำแท้ น้ำหนักอยู่ที่ 10.1 กรัม ไซส์แหวน 58 หน้ากว้าง 1.0 คูณ 1.5 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 45,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้เป็นแหวนไพลินผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายสามารถสวมใส่ออกงานได้เลยค่ะ ประดับไปด้วยเพชรเกสรสมัยใหม่ ทั้งด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะ น้ำเพชรคือขาวสวยใสเล่นไฟค่ะ ตัวเรือนทองก็หนาแข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้ วงนี้ก็ไม่มีตำหนินะคะ มีเพียงขีดข่วนขนแมวนิดหน่อยเกิดจากการใช้งานค่ะ เวลาสวมใส่ก็ดูเต็มหน้านิ้วแบบนี้สวยขึ้นมือมากๆ ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติม สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นเม็ดไพลินสตาร์ประดับไปด้วยเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบ เพชรเกสรน้ำหนักอยู่ที่ 0.08 กะรัต ส่วนเพชรกุหลาบคือ 0.12 กะรัต รวมทั้งหมดคือ 0.20 กะรัตนะคะ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักอยู่ที่ 5.6 กรัม ไซส์แหวนคือ 52 หน้ากว้าง 1.5 คูณ 2.0 เซนติเมตร วงนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 18,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้เม็ดไพลินเม็ดใหญ่สีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นไพลินสตาร์เจียหลังเบี้ย ฝังเป็นหนามเตยสีหนามแบบนี้ ประดับเพชรกุหลาบแล้วก็เพชรเกสรนะคะ เพชรกุหลาบก็คือเพชรเหลี่ยมเก่า ส่วนเพชรเกสรก็คือเพชรเหลี่ยมใหม่ ทั้งหมดเป็นเพชรแท้ทั้งหมดค่ะ ตัวเรือนทองคำฉลุลายใต้ฐานแบบนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ ทองคำแข็งแรงสามารถปรับไซส์ได้ วงนี้นะคะสามารถสวมใส่ออกงานได้เลยค่ะ เม็ดไพลินคือโดดเด่นแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ท่านใดชอบอยากดูรูปเพิ่มเติม สามารถแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ